กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
มีอะไรครับ
มีปลาตัวหนึ่ง ว่ายน้ำไป แล้วก็ว่ายน้ำมา แต่วันหนึ่ง มันว่ายไป แต่ไม่ว่ายมา
ทำไมอะครับ
เพราะมันไปไหนล่ะ เล่าต่อสิ
ไม่รู้อะ
เล่าต่อสิ
เพราะว่ามันโดนคนตกปลา จับเอาไป แล้วคุณพ่ออ่านต่อครับ
พอจับเอาไป คนตกปลาก็ พอเอ้ยปลากินเบ็ดแล้ว แต่ว่าดึงขึ้นไป กลายเป็น ปลากระป๋อง อ่ะก่อนต่อ เล่าต่อ
แล้วคนก็กินน้ำของปลากระป๋องเสร็จแล้วก็ อิ่มเสร็จแล้วก็ไปเล่นรถบังคับ
โอ้
อ่านต่อครับ
พอเล่นรถบังคับเสร็จ ก็เบื่อ ถ่านหมด พอถ่านหมด ก็ คุณแม่ก็ซื้อรถของจีนมาอีกแล้ว เหมือนรถกังนำ
ไม่คุณปูคุณปูคุณปู
รถกังนำเออคุณปู่ซื้อรถของจีนมาเป็นรถกังนำ ก็เป็นพอเปิดออนปุ๊บ ก็เป็นเสียง
ไม่ฮบฮบฮบประกำน้ำสไตล์เบ ซีเบเดฮบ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 ประกำน้ำสไตล์เบ ซีซีเบเด ฮบประกันน้ำสไตล์ กันน้ำสไตล์ ฮบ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 ประกันน้ำสไตล์ฮบที่ได้ ฮบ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 ประกันน้ำสไตล์
จบ